สวัสดีทุกคนชาววันพีซด้วยครับ วันนี้ผมมารีดีเปิดตู้ตัวละครใหม่พลโท Smoker แห่ง G5 นะครับ Grand Line Base อะไรวะ ลืม Grand Line Naval Base 5พลโทครับ ไปเปิด step แรกกันเลยนะครับทุกคน มาหรือเปล่าวะ ไม่มาว่ะดูดิมาแค่ตัวเดียว หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้สี่ดาวหรือเปล่าครับ เพราะว่าไม่ได้ลูฟี่วิ่งมาแค่ตัวเดียวครับเมื่อกี้นี้ ปึ๊บ บาร์กี้ฮะ ปึ๊บ ซันจิ เออ นั่นแหละ นามิ <coughs> ซันจิครับ ลูฟี่ฮะ ตัวแรก มาตัวต่อไปก็เป็นบาร์กี้ตัวเดิมคนเดิมนะครับ บาร์กี้คนเดิม เฮ้ย Smoker what the fuck มาไงวะ โอ้โห ขนลุกเลย ขนลุกเลย โอ้โห ขนลุกเลยว่ะ step แรกมาเลยอะ What the fuck ถ้าเกิด step นี้ผมได้อีกนี่ผมจะเป็นเวล70แล้วก็ได้ step การันตีจะเป็น80โอ้โห แม่งสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งหมาเลยพี่น้อง โอ้โห มาแน่ๆ ใครหว่าสี่ดาว อยากรู้ เพราะว่ามันวิ่งมาครับ มันวิ่งมาพร้อมหน้า พร้อมตากันเลย โอ้โห แม่งเจ๋งเป้งว่ะทำไมผมนี่ดวงดีชะมัดเลยวะ ผมสวดมนต์ทุกวันนะครับ แต่ช่วงเนี้ยอาทิตย์เนี้ยไม่ได้สวด <laughs> แฟรงกี้นะครับ มอร์แกนมือขวานปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย ฮินา ฮินา สาวสวยของเรานะครับแม่งสุดจัดประหลัดบอก เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ ultra rare ว่ะ ตกใจหมดเลย สงสัยเมื่อกี้มันค้างว่ะ มันค้างพี่น้องมันค้าง มันเกิดอาการ lag นิดหน่อย ก็สุดยอดเลยนะครับในช่วงนี้ ได้ฮินะมาตัวหนึ่งนะครับ สาวสวยกรงเหล็กของเรา มาแน่ๆตัวหนึ่งอะ step เนี้ยครับ ผมภูมิใจและนักหนาวะ <laughs> ไปเทียร์ตัวเลยภูมิใจมากๆเลย เปิบคอโคไดเหรอ โชคสองชั้นว่ะแม่ง ได้ทั้งคอโคไดทั้ง Smoker ผมสุดจัดประหลัดบอก เอ้ยคอโคไดว่ะ ก็มาว่ะคอโคได อุซบขอนว่ะพี่น้อง ลู ชู จะพูดลูฟี่ ซันมอร์แกนเนาะหน้าเหมือนซันจิเอ้ยไม่ใช่ ท่าเหมือนซันจิ ดอนคริสมาแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เป็นยังไง Smoker ของเรา เย้ <laughs> เป็นยังไงล่ะครับทุกคนครับ คือผมอะ ดวงดีจัดๆเลยพี่น้องช่วงเนี้ย อือหือ ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนเลยละกัน มันสุดจัดประหลัดบอกอะ เปิบกดเปลี่ยนแล้ว โอเค โอ้ย ตกใจลมพัดแรง ประตูเปิดเองเฉยเลย ตัวห้องถ่ายคลิปผมนี่เอง ขออัปเกรดก่อนแล้วกัน นี่ โอเค อัพถึงรุ่น16นะครับพี่น้อง โหแม่งตกใจมากเลยเมื่อกี้เปิดได้ฮีน่า สาวกงขังอ่ะ โหยแม่งเจ๋งว่ะ ตัวนี้นี่มันโชค2ชั้นว่ะ ดีว่ะ ตัวนี้ วืบ Smoker ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ในวันพรุ่งนี้ครับ ผมก็ขี้เกียจรีวิวนะวันนี้ <laughs> คือบอกเลยว่าเป็นคนขี้เกียจ ไม่ใช่อะไรหรอกเป็นคนขี้เกียจ นะครับผมเดี๋ยวพอจัดปาร์ตี้แป๊บนึงนะ หรือว่าจัดตัวละครที่พวกเรารู้จักกันนั่นแหละ แต่นี่เขาเรียกว่าปาร์ตี้ครับ edit party นี่ควงฮินะสาวสวยเลย โอเค แล้วก็ ขอเป็นควบปากเคคอคอไดดีกว่า นะฮะ ไม่ อันนี้ ก็สุดติ่งกระดิ่งแมว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูช่องของผม อาจจะทำให้มันไม่มีสาระหรือว่ามันไม่ตลกก็เถอะก็ มันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เวลาที่ผมเปิดคลิปมาต้องตะโกน สวัสดีครับเหมือนตอนเด็กๆนะ ไม่ใช่ครับ คือผมโตแล้วไปนะครับ ขอบคุณครับ